นี่นี่นี่มีคนเขินมีคนเขินเนี่ย
เอามาเอามา
อ่ะสวัสดีกันนะคะ สวัสดีพ่ออินค่ะ
สวัสดีค่ะกับลูกแม่แอนค่ะ
น้องกาย
แล้วก็เบบี้เกนอยู่นู่นนะคะ
แล้วก็น้องลีนาใช่ไหมคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะเขิน
รีนา สวัสดีค่ะกับสวยๆ สวัสดีค่ะ
อ่ะต้องบอกก่อนวันนี้นะคะ เราได้รับเชิญพิเศษเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Damee Korean Cuisine นะคะ Cuisine ที่แถวๆย่านสุขุมวิท
เอกมัยค่ะ
อ๋อนะครับ อันนี้วันนี้เราจะมากินกินอาหาร
ร้านอาหารเกาหลีกัน
เกาหลีกันนะคะ แต่ว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะน้องลีนาเนี่ยเขาเป็นแฟนเรา
ติดตามเป็น เอฟซี เราอยู่แล้วคุณแม่คือคุณแม่ก็ทัก
นี่เขินม้วนไปแล้ว
inbox มาว่าแบบน้องอยากเจอเชิญมาทานอาหารหนอขอมาช่วยเซอร์ไพรส์น้องหน่อยเราก็แบบจัดอ่ะจัดให้ตามคำขอ
อ๋อเชิญมากินหน่อย อ่า ทีนี้มัน ติดช่วงโควิดยาวนานเนาะก็เลยแบบเออกว่าจะได้มา
ใช่
วันนี้ก็มาแล้วไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วไม่รู้น้องเขินมาก
อ่ะเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวร้านของน้องลีนาให้ดูด้วยนะคะ กับ Damee Korean Cuisine ค่ะ
Korean Cuisine นะคะ
นะคะเป็นแฟนคลับตัวน้อยของเรานะคะยังเขินกล้องอยู่เหรอเอ้ยเขินไม่ยอมวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะคะก็คือเป็นร้านของแฟนคลับเราเอง
น้องใช่ค่ะน้องรีนา คือจะบอกว่า ถูกต้องแล้วก็คือแบบเหมือนคุณพ่อน้องลีนาเนาะเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลยเพราะฉะนั้นอาหารจะต้องแบบว่า
อืม เออ เขาเปิดร้านมาเก้าวันติดช่วงโควิดเลยค่ะ
รสชาติ original
โอ้โห มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชิมอาหารกันบ้างดีกว่าโอ้โหแบบเห็นแค่เห็นอย่างเดียวเราก็แบบน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ใช
ต้อ่งแบบอาจจะต้องลองเนี่ยนี่มีอันนี้เป็นหมูนะฮะเป็นหมูสไลด์เนาะเออก็มีหลายอย่างหรือว่าใครอยากจะมาดื่มอะไรอย่างนี้นะฮะนี่โชจูเอ้ยเขาเรียกอะไรนะโช
ไม่รู้
โซจูโซจูนะฮะนี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราจะลองให้เขาแนะนำเราดูนะฮะแล้วก็มาชิมกันดีกว่า
ที่นี่นะคะเขามีบริการปิ้งให้ย่างให้
นั่งสวยๆรอกินไง
เขาเรียกว่า no hand ภัตตาคารหรือเปล่า
นี่ no hand อีก hand ขอปาดน้ำลาย
นี่ป๊าป๊าดูพ่อพ่อดูดูน่ากินมากเลย
ปาดเสร็จป้ายหน้าเมีย โอ้โหโหมันดูมันแลดูแบบน่าจะนิ่มมากอันนี้เป็นเนื้อสไลด์นะฮะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นชุดขายดีของของร้านเลยทีเดียวน้ำจิ้มมีหลายแบบจังเลยอันนี้นี่ต่างกันยังไงฮะ
อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
เป็นเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นสูตรเกาหลีค่ะ
เต้าเจี้ยว
อันนี้จะเป็นเกลือพริกไทยค่ะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆจิ้มแจ่วค่ะ
อ่า อ๋อโอเคนี่ของเกาหลีนะ
เต้าเจี้ยวเกาหลีเกลือพริกไทยแล้วก็จิ้มแจ่วนะคะ
อันนี้พริกไทย อ่าอันนี้แบบไทยอืมพูดไปน้ำลายไหลไป
ปาดปาดปาด
อือหือปาดแล้วก็เช็ดหน้าปาดแล้วก็เช็ดหน้า
พอพอ
มาแล้วนะฮะ ลองละเดี๋ยวป้าจะลองแบบของเกาหลีแท้ๆก่อนนะมาม่าไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอปกติ
หอม ปกติไม่กินแต่วันนี้มันดูน่ากินมากเลย
ขอลอง อืม โอ้โห นิ่มมากนิ่มละลายอ่ะ
มีอันจิ้มเกลือพริกไทย
อืม
ไทย
โอ้โห
อืม
นิ่มละลายเลย
ดีงามมาก
อร่อยมากอร่อยมากจริงแล้วน้ำจิ้มเขาเนี่ยฮะเมื่อกี้จิ้มแบบของเกาหลี ซึ่งรสชาติมันก็จะแบบไม่ได้เผ็ดโดดมันจะนวลนวลอย่างเงี้ยออกแนวเกาหลีหน่อย
เกลือพริกไทยก็อร่อยนะ มันได้รสชาติของความเป็นแบบว่าเนื้อ original
เออ โอ้โหแบบอารมณ์แบบกินเนื้อดีๆที่ญี่ปุ่นเลยอะนะแต่ว่าอันเนี้ยปกติเราไม่ค่อยได้กินของของ
เกาหลี
เกาหลีเท่าไหร่คือเราไม่ค่อยได้กินของเกาหลีเท่าไหร่ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเทียบ feeling แล้วเหมือนกินเนื้อแบบที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืมเนื้อดีๆอ่ะ
คุณภาพเนื้อดีมาก
หันเน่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 
เนื้ออันนี้เขาเป็นเนื้อไทย French นะคะ
เน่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 มีคนมีคนจ้องมีคนจ้องฮะมาคีบสิ เอามาคีบสิ นี่นี่ขนาดเป็นเนื้อไม่ใช่ขั้นสุดของเขานะอันนี้แค่ระดับกลางๆ
เนาะ
อืม โหถ้าขั้นสุดนี่สงสัยอ่ะ สุดเลย
แล้วคือมันฟินตรงที่เราคีบกินอย่างเดียว
อืม
<laughs> ไม่ต้องเกี่ยงกันปิ้ง
น้องก็บอกเมื่อเมื่อไหร่จะปิ้งเองก็ทีน้องก็มาเนี่ยดูดูหน้าน้อง
<laughs>
<laughs>
นี่เราจะบอกว่าทุกครั้งที่แบบลงมาโต๊ะมานะก็คือเขาจะเสิร์ฟเซตแบบนี้เครื่องเคียงผักดองต่างๆของเกาหลีอย่างเงี้ย
อืมโหอารมณ์แบบ
ถ้วยใหญ่เบิ่ม
นั่งกินที่เกาหลีอ่ะอืมนี่อะไรอ่ะ ไข่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้เรียกว่าอะไร
เป็นแพนเค้กค่ะเป็นแพน
แพนเค้กอืมอืม
แพนเค้ก อร่อยอร่อยอืมกิมจิ
อย่างนี้คืออะไรกิมจิเหรอ
อันนี้ผักอันนี้ผัก เขาเรียกว่าหัวไชเท้าดองกิมจิ
แสดงว่าคนเกาหลีจริงๆเขาจะกินเครื่องเคียงอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืมอืม
นี่เขากินเวลาเขากินเขาไม่กินแบบคนไทยที่ปิ้งแต่เนื้อนะ
ทำไม
เขาจะต้องห่อผักแบบนี้กินแบบผู้ดีผู้ดีหน่อย
นี่ให้น้องลีน่ามาสอนลีนามาสอนหน่อยเร็ว ลีนายังเขินอยู่เลยนางม้วน <laughs> แม่เขาบอกว่าโอ้โหก่อนมานะซ้อมซะดีบอกว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำรายการเองทั้งหมด ม้วนม้วนวิ่งหนี
ลองน้อง
เนื้อลายไขมันนี่ ดูดีมากเลยอ่ะนะ เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นแบบวัวคุณภาพชั้นยอดเนื้อก็เลยมาเนื้อแบบไม่เครียดอ่ะเนี่ยถ้าหั่นเนื้อไม่แอนออกมาก็น่าจะประมาณนี้ไม่เครียดมีไขมันละลายเป็นจุดๆ
สรุปเปรียบฉันเป็นสัตว์สีขาว
<laughs> <laughs> นี่นี่เราจะชิมเนื้อซี่โครงนะฮะคือคำว่าซี่โครงคือเขาเขาเลาะเนื้อออกมาแล้วนะให้เป็นแผ่นๆพร้อมที่เราจะกินนะฮะจิ้มแบบเกาหลีอืมนิ่มร้านเนี้ยสะกดคำว่าเหนียวไม่เป็นเห็นว่ามาสะกดคำว่าเหนียวสิสระเอนอนอนหนูสระอีไม่เป็น
ไม่สะกดเป็นแต่คำว่านออุมอนุมนุมไม่เอกนุ่ม
อ๋อโอเคนี่นี่ตอนแรกคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเจ้าของร้านบอกว่าลองกินข้าวหมูทอดดู
อันนี้ไข่ดี ไข่ดี
เราก็คิดว่าเอ้ยข้าวหมูทอดนี่เอาสักครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนสี่
ใช่
แล้วก็มีข้าวเหมือนปกติ
และนี่ดูขนาดข้าวเขาเทียบกับไซส์หมูโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ โห นี่ถ้าเทียบกับหน้าแม่แอนนะคะหมูยังใหญ่กว่าหน้าแม่แอน
<laughs> ขนาดว่าหน้าใหญ่แล้วไม่ใช่เอออ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ
โอ้โห Amazing โอ้ยอิ่มจริงๆ
อิ่มมากๆเลยค่ะ
อ่าต้องบอกว่าอร่อยมากเลยนะร้านดามี
ใช่ใช่ค่ะ Korea Cuisine นะคะ
Korean Cuisine เนี่ยขอขอบคุณน้องนีนานะคะขอบคุณมากเลยนะวันหลังไปเที่ยวบ้านบ้างนะนะนี่นี่หายเขินแล้วดูสิ
ไปไหม ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะใครอยากมาอุดหนุนนะก็มาได้ที่สุขุมวิทเท่าไหร่แอน
ที่เอกมัยค่ะ
เอกมัยนะอ่ะไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้ว
ยังเขินอยู่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย